น้องต้องบรรจุใจให้เต็มไปด้วยลมหายใจ
เป็นระยะระยะ
อันนี้ก็ต้องฝึกไประยะระยะค่ะจนในสุดมันอ่อนกำลังโทสะนี่มันอ่อนกำลังไปเมื่อเวลาผ่านไป80 ปีนะตอนนั้นน้องก็ไม่มีแรงโมโหแล้วครับ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับมันก็ต้องเป็นการอะไรฮะ เรียนรู้อย่างนี้ครับ นะฮะเรียนรู้ท่านเจ้าคุณบอกผมว่าท่านอยากจะให้ที่นี่เป็นที่เรียนรู้ซึ่งผม คล้ายๆแบบสนับสนุนท่าน 100% นะ เรียนรู้เรียนนะเรียนนะฮะที่จุฬาไม่มีสอนนะฮะวิชาพุทธธรรมเนี่ย ที่จุฬาไม่มีสอนเรื่องลมหายใจเท่าไหร่นะ แต่ทุกท่านได้มาเรียนที่นี่ก็จะได้ประโยชน์กับตัวเองมากครับ ท่านพุทธทาสบอกว่า เราน่าจะมีความรู้สองชนิดนะ ในการใช้ชีวิตเนี่ยนะ ความรู้สองชนิดความรู้ชนิดที่หนึ่งคือที่เราเรียนจากวิทยาลัยมหาวิทยาลัยครับเช่นวิชาหมอแพทยศาสตร์ก็ได้ หรือวิศวกรรมศาสตร์หรือบัญชีหรืออะไรเนี่ยรัฐประศาสนศาสตร์หรือ บัญชีศาสตร์หรือเศรษฐศาสตร์หรือธรณีวิทยาปฐพีวิทยาอะไรเงี้ยธรพีมีไหมฮะไม่มีนะ ไม่มี <laughs> เนี่ยครับศาสตร์แบบนี้ เต็มหมดเลย ที่ผมทำงานที่จุฬาเนี่ยมีประมาณ600วิชาเอก ใช้เวลาเรียนก็ประมาณ 3,000 ปีนะฮะ ผมมีเพื่อนจบธรณีวิทยาครับ เขาเรียนเรื่องอะไรครับธรณีเรียนเรื่องหินฮะ ไอ้เพื่อนผมคนนี้เชี่ยวชาญเรื่องหิน ศึกษาหินจนเจอไดโนเสาร์ฮะ ตอนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญไดโนเสาร์นะ คือศึกษาหินจนพบว่าบางทีหินบางอันนะครับบางก้อนเนี่ย มันมีคล้ายๆรอยเท้าอะฮะ ทำไมมีรอยเท้าเป็นสามขีดวะเงี้ยฮะมันก็เลยตั้งข้อสงสัยว่ามันน่าจะเป็น ซากเท้าดึกดำบรรพ์เงี้ยฮะตอนนี้ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญไดโนเสาร์อยู่ที่กาฬสินธุ์นะ หน้าตาคล้ายๆไดโนเสาร์ขึ้นทุกวันนะ แต่นามสกุลของมันเนี่ยนะครับ เขาเอาไปตั้งให้เป็นชื่อไดโนเสาร์พันธุ์ที่ขุดค้นพบใหม่นะ เท่ไหม เขาเก่งนะฮะ อันนี้เป็นวิชาเลยครับ ที่เรียนจากมหาวิทยาลัย ที่ทำให้เราเป็นไงครับ มีความรู้ที่ทำประโยชน์ได้ แล้วก็เป็นที่มาของโภคทรัพย์ โภคทรัพย์ โภคทรัพย์ แต่ทีนี้มันก็มีอีกอะครับเด็กจุฬานี่แหละแม้ผมอ้างชื่อแกไม่รู้จะดีหรือเปล่านะฮะ อาจจะเพื่อการศึกษาแล้วกันเนาะ เรามีเด็กของเราคนหนึ่งจบวิศวะครับ เข้าเรียนอายุ15ครับ จบ19ครับเก่งไหมฮะ แสดงว่าต้องสอบเทียบเข้ามาเรียนนะ แล้วพวกที่สอบเทียบเข้ามาเรียนมักจะไหมฮะไม่จบอะฮะ ไอเด็กคนนี้ไปฮะสอบเทียบเข้ามาแล้วก็จบ4 ปี เรียนเก่งไหมน้อง น้องสนใจที่จะเอามา เป็นที่พึ่งในชีวิตไหมฮะ เป็นคู่ชีวิต นี่แกยังไม่พอใจนะฮะแกจบวิศวะแกไม่พอใจนะฮะแกไปเรียนแพทย์อีก ไปเรียนหมออีกครับ น้องครับถ้าน้องมีแฟนที่เก่งทั้งหมอแล้วก็วิศวะเป็นไงฮะกลางวันก่อสร้างกลางคืนเปิดคลินิกครับ น้องไงฮะ นับเงินไม่หวาดไม่ไหวนี่ยังไม่พอนะ ตอนนี้จบป.ตรีสุโขทัยธรรมาธิราชนิติศาสตร์นะเกียรตินิยมเลยนะโอ้โหกลางวันก่อสร้างครับตอนเย็นเปิดคลินิกกลางคืนไหมฮะที่ปรึกษากฎหมาย ก็ไม่ต้องขายขนมครกอย่างทุกวันนี้แล้วก็คือนะฮะก็เก็บเงินทั้งวัน แต่ตอนนี้คนที่ผมพูดถึงเนี่ยอยู่ในคุกอะครับ เพราะว่าเจียนแฟน เขามีแฟนครับ แล้วก็เจียนแฟนลงโถเคยได้ยินข่าวไหมฮะ เพราะรู้สึกว่าแฟนจะไปมีอะไรฮะ คนใหม่ ชีวิตก็เลยเป็นไงครับ ล่มเลยครับ ความรู้ทางวิชาการได้แก่วิศวะแพทย์แล้วก็นิติไหมฮะ ช่วยชีวิตไว้ไม่ได้เลย ช่วยรักษาชีวิตที่อะไรครับดีงามไว้ไม่ได้ แต่ถ้าเขาแค่รู้ง่ายๆเรื่องสัจธรรมชาตินะฮะรู้ง่ายๆจะใช้คำว่าอะไรดีฮะ รู้อย่างง่ายๆว่า กลางวันถ้ามันจะมาก็มาครับ ถ้ามันจะไปก็อะไรฮะ ก็ไป กลางวันจะมาก็อะไรน้อง มันก็มาครับ ถ้ามันจะไปแล้วฮะ น้องรักกลางวันแค่ไหนยื้อยุดมันไว้ได้ไหมฮะ ไม่ชอบกลางคืนแค่ไหนเอาเท้ายันให้มึงจะมาได้ไหมฮะ ถ้าพูดบอกว่ากลางวันจะมาก็มาจะไปก็ไปนี่เข้าใจง่ายหน่อยนะฮะแต่ใช่ว่าชีวิตมันเป็นอนิจจังฟังแล้วเป็นไงฮะ ดูมันหม่นหมองเศร้าเกินมันเป็นไตรลักษณ์ กลับบ้านนอนก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าใจว่าคืออะไรมันอนัตตาไม่มีตัว นะฮะ ใช่ไหมฮะแต่น้องลองแค่เข้าใจว่ากลางวันจะมามันก็มา จะไปก็ไป หรือ ชีวิตในทุกฤดูกาลนะ ไม่ต้องใช้คำว่าไตรลักษณ์ให้คล้ายๆแบบเหมือนยาขมมา เพราะชีวิตทุกฤดูกาลเพราะดีไหมฮะเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็อะไรฮะ เดี๋ยวก็ฝนนะอย่าเพิ่งหนาวสิครับฝนก่อนฝนก่อน เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนแล้วเดี๋ยวก็อะไรฮะก็หนาวอ่ะ หน้าร้อนนี่จะว่าไปมีเสน่ห์ไหมครับ น้องจรินพันธ์เห็นเสน่ห์ของหน้าร้อนไหม โอ้ยร้อนโว้ยกูไม่ชอบอย่างเงี้ยครับ แต่ต้องเห็นเสน่ห์ของหน้าร้อนครับว่ามันมีดอกลมแรงที่อะไรฮะสีเหลืองอร่ามงดงามมากครับ มันเป็นของขวัญ ที่ธรรมชาติให้แก่เราทุกคนนะ ของขวัญที่อำนาจของธรรมชาติเป็นไงฮะสร้างสรรค์นะฮะ นักวิทยาศาสตร์เก่งแค่ไหนก็สร้างหัวแมลงไม่ได้นะ นักวิทยาศาสตร์เก่งแค่ไหนก็สร้างอะไรฮะดอกหางนกยูงไม่ได้นะดอกเข็มขาวไม่ได้เข็มแดงไม่ได้นะ อาจจะเอามาเพาะขายได้ครับ แต่สร้างไม่ได้ งั้นถ้าเราเข้าใจโอ้โหโลกนี้เป็นไงครับ มีของงดงามเลยสำหรับเราจะได้อะไรฮะดื่มด่ำยินดีและชื่นชม นะฮะอันนี้ก็มองแบบเผินๆก่อนนะฮะ แต่มองลึกๆลงไปเนี่ยครับต้นไม้กับเราก็ดันเสมอเหมือนกันเสมอ เดี๋ยวผมค่อยว่าไปเนาะว่ามันเหมือนกันยังไงนะผมเวลาสอนที่จุฬาผมก็จะถามลูกศิษย์คนแรกที่เจอเพราะว่า เองไปหาความเหมือนกันมานะ ของเก้าอี้ ส้มตำ ต้นกล้วย แล้วก็คน และหมา เหมือนกันยังไงวะ น้องเราไปคิดมันนะ เก้าอี้ อะไรนะครับ ส้มตำ ต้นกล้วย คนแล้วก็ด็อกหมาเนี่ยเหมือนกันยังไง เหมือนกันตรงไหนโอ้โหถ้าท่านได้นี่นะครับผมจะขอปริญญาเอกให้เลย <laughs> นะครับโอ้โหมันต้องค่อยเก้าอี้กับคนมันจะเหมือนกันยังไงวะใช่ไหมครับเรามีคำถามแต่นี่คือคำถามที่ชวนให้ท่านเป็นไงครับ คิดครับ ปกติมันได้เหมือนกันครับ แต่ต้องเหมือนมองให้มันเหมือนกันให้ได้ระหว่างส้มตำกับอะไรนะเมื่อกี้เก้าอี้กัน น้องจะลองชิมก็ได้ น้องจะชิมส้มตำคำหนึ่งแล้วไหมฮะชิมโต๊ะเก้าอี้คำแต่จะดูว่ามันเหมือนกันยังไง น้องอาจจะมาฟันหัวเล่นกันก็ได้ว่ามันเหมือนกันตรงไหนวะไงครับ อาจจะแล้วในสุดก็จะคงค่อยๆพบสัจธรรมบางประการในนั้น เอานะครับทีนี้ถึงไหนแล้วฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะความรู้เลยต้องมีสองชนิดนะครับ นะฮะแล้วก็ ให้ ชนิดหลังเนี่ยให้เข้าใจว่าชีวิตมีทุกฤดูกาลนะครับ เดี๋ยวก็ร้อนหาเสน่ห์ของหน้าร้อนให้เจอครับ เดี๋ยวก็ฝน หาเสน่ห์ของหน้าฝนให้เจอครับ ฟังเสียงอึ่งอ่างร้องยามค่ำคืน และบางวันก็ไปฮะได้มีโอกาสทานข้าวบนหลังคาไปฮะน้ำท่วมเนี่ยฮะเสน่ห์ของหน้าฝนนะฮะหน้าหนาวนะฮะ โอ้โหไม่มีฤดูไหนที่ฟ้าใสเท่ากับหน้าหนาว ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เป็นไงครับ เลยพบว่า โลกนี้สวยงาม ผมพูดถึงประโยคของท่านรบินทรนาถ ฐากูรดีกว่านะครับท่านเป็นนักปราชญ์ชาวอินเดียท่านบอกว่าโลกนี้มีความงามไม่จำกัด แต่จิตใจที่จำกัดมองไม่เห็น นก จิตใจของเรามักจะจำกัดเสมอ ด้วยเรื่องที่เราไปฮะหมกมุ่นครุ่นคิดอยู่นั่นแหละครับ เราลองทิ้งเรื่องที่เราหมกมุ่นครุ่นคิดแล้วไปฮะ ลืมตามองโลกมั่ง ก็จะพบว่าเป็นไงครับโลกที่งดงามได้ฟังเสียงนกกระจอกไหมฮะ ดีไม่ดีเพราะผมสวดมนต์อีกนะ เสียงนกกระจอกยั่งยืนไหมฮะ เนี่ยครับ ความเงียบเป็นยังไงครับ สงบเป็นยังไงวะเนี่ยครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับเราอาจจะต้องนะฮะค่อยๆ โอปนยิโก น้อมเข้ามาใส่ตัว คือค่อยๆศึกษามันที่ไหนครับ ที่ตัวเราเองครับ เมื่อกี้เราสวดมนต์บทอะไรนะฮะสรรเสริญพระธรรมใช่ไหมครับธรรมะที่กิตติงนะครับ ก็จะมีสันทิฏฐิโก ซึ่งแปลว่าอะไรฮะ เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยนะฮะตนเอง มันก็เลยต้องอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่เราอะครับ เพราะฉะนั้นการศึกษาพุทธธรรมนี่ก็ต้องถามว่าไอ้ธรรมะเหล่านั้นอยู่ที่ไหนหรือ อยู่ที่นู่นมันจะได้ประโยชน์อะไรอยู่ที่ห้องมันจะได้ประโยชน์อะไรมันต้องอยู่ที่ไหนครับ มันต้องอยู่แถวนี้สิ ทุกท่านจะต้องพบว่าศีลสมาธิปัญญานั้นนะฮะโอ้โหท่องเกือบตายนะครับมีอธิกศีลมีอะไรเต็มหมดจริงๆแล้วมันอยู่ที่ไหนอะครับ มันจะต้องอยู่แถวไหนแถวหนึ่งนะฮะเวลาเราอยู่กับเพื่อนๆฝูงสายกับพ่อแม่พี่น้องและก็อยู่กับต้นไม้ต้นหญ้านี่แหละวะเนี่ยนะฮะแล้วก็ค้นหามันให้เจอ แล้วก็พบอ๋อตรงนี้เองเนี่ยครับ นะเพราะฉะนั้น ความรู้สองชนิดนะฮะชนิดหนึ่งก็เป็นความรู้วิชาการครับ อีกอันหนึ่งก็เป็นความรู้ของธรรมชาติหรือความรู้เรื่องชีวิตนะครับ พึงชื่นชมทุกฤดูกาลของชีวิตนะครับกลางวันจะมาก็อะไรฮะ ก็มาจะไปก็ไป ฟังดูแล้วเพราะดีนะฮะ แต่ถ้าบอกว่าโอ้ยอย่ายึดมั่นถือมั่นฟังแล้วเป็นไงฮะ ยากไหม แต่กลางวันจะมาก็มา จะไปก็ไปเนี่ยบอกถึงความไม่ยึดมั่นถือมั่นไหมฮะ นั่นคำว่าโอ้ยอย่ายึดมั่นถือมั่นฟังแล้วดูยากครับ แต่ถ้าเข้าใจว่าอะไรฮะกลางวันจะมามันก็อะไรฮะ มาจะไปมันก็ ใช้ได้กับทุกเรื่องไหมครับ เหมือนกันที่เรามาเจอกันเนี่ยครับ จะเจอมันก็อะไรฮะ จะไม่เจอมันก็ พวกนี้ก็จากกันหรือเย็นนี่อาจจะจากกัน ใช้กับสตางค์ได้ไหมฮะต้นเดือนก็มันจะมาก็มา ปลายเดือนมันจะไปก็ ต้องปล่อย พูดถึงเงินทองเกียรติยศได้ไหมครับ พูดถึงยศถาบรรดาศักดิ์ได้ไหมฮะบางทีก็มียศนะครับ เกษียณแล้วก็ไหมฮะ ไม่มีแล้วครับ อยู่จุฬาผมก็เป็นอาจารย์ผู้ใหญ่ครับ ไปเดินสวนจตุจักรไหมฮะ อาแปะบอยมีไก ซื้ออะไรอาแปะผมก็กูหน้าจีนขนาดนั้นใช่หรือเปล่า มียศมันก็เป็นไงฮะจะมามันก็มาจะไปมันก็ไป โอ้ยถ้าเราเข้าใจเงี้ยค่ะ เมื่อกี้วิชาการทำให้เราได้ทรัพย์ นะฮะไอ้เพื่อนผมที่เป็นนักธรณีก็เป็นไงฮะโอ้เก่งครับเป็นเงินเดือนสูง เป็นทรัพย์ชนิดที่เขาเรียกว่า โภคทรัพย์ทรัพย์เพื่อการอะไรฮะ ใช้จ่าย แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าโอ้โห โภคทรัพย์อย่างเดียวไม่ทำให้ชีวิตอิ่มได้นะครับ ถ้าอิ่มได้ก็อิ่มแค่ทางด้านอะไรฮะกายภาพเฉยๆอย่างเรามีสตังค์ก็ไปฮะอาจจะซื้อนาฬิกาดีๆมาผูกซื้อเสื้อราคาแพงๆมาใส่นะฮะ อันนี้ก็ได้แค่ครึ่งเดียวครับ เมื่อสัก2 วันที่แล้วเราฟังข่าวนักธุรกิจใหญ่นะฮะ ที่ ขึ้นไปดาดฟ้าแล้วก็ไปฮะ ใช้ปืนยิงตัวม่อมเท่งไปเลย เนี่ยครับ2 วันนี้เองนะครับ ได้ยินข่าวไหมครับ มัวแต่ดูวอลเลย์บอลสมั้งเนี่ย <laughs> เลยไม่ได้ฟังข่าวแล้วว่ายิงเยิงไม่ได้ฟังแล้วเนี่ยครับ เขาเป็นเศรษฐีใหญ่ครับ อย่างน้อยสุดก็มีพันล้านนะ ยังไงครับ ยิงตัวตายเลยฮะ แสดงว่าชีวิตของเขาน่าจะมีพวกแค่อะไรฮะโภคทรัพย์ราคาอะไรครับ อริยทรัพย์ ขาดความเข้าใจว่าเป็นไงครับกลางวันจะมามันก็ จะไปมันก็ ขยายไปนิดนึงว่าอะไรจะเกิดมันก็นะฮะ เกิดเนี่ยฟังด้วยแล้วเหมือนกันอะไรครับ มันเป็นฝ่าย passive อ่ะ เหมือนเป็นคนที่อะไรฮะงอมืองอเตียนเป็นไงฮะอะไรจะเกิดก็เกิดไปเนี่ยครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะคนอาจจะคิดอย่างนี้นะครับว่าอะไรจะเกิดมันก็เกิดแล้วกูไม่ยุ่งใครแล้วเว้ยเนี่ยครับก็มีนะ ก็มี คนเหล่านี้ถ้ามีมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะฮะก็จะเกิดอาการชื่อว่า apathy ภาษาอังกฤษนะฮะ apathy พวกไร้รู้สึก ไร้รู้สึก ไอ้พวกไร้รู้สึกเนี่ยคนมักจะแปลว่าเป็นพวกที่มีอุเบกขาสูง ใช่ไหมฮะเหมือนน้องมาปฏิบัติธรรมสัก2 วันแล้วกลับบ้านก็เป็นไงครับ สามีก็บอกว่าเฮ้ย ข้าวสารหมด หนูว่าแล้ว ลูกไม่สบายนั่นน่ะ หนูก็ว่าแล้ว อันนี้ว่าแบบไม่ค่อยเต็มปากสักมั้งครับ แต่ อุเบกขาไม่ได้แปลว่า ไม่รู้สึกนะฮะ อุเบกขาก็แปลว่าไม่หวั่นไหว ผมเคยถามพระพุทธทาสนะฮะ วันหนึ่งผมก็ไปสัมภาษณ์ท่านตอนเย็นๆเนี่ย ฝนตกช่ำฟ้าท่านนั่งอยู่หน้ากุฏิผมก็คลานกระดุกกระดุกเข้าไปคุยกับท่านนะ ถามว่าหลวงพ่อครับ ผมเรียนไซโคโลยีจิตวิทยามานะ ผมอยากจะให้หลวงพ่อเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ตอนหลุดพ้นให้ฟังหน่อย หลุดพ้น ผมอยากรู้จังเลยว่าไอ้หลุดพ้นนี่มันยังไงคือแปลว่าพ้นไปจากโลกนี้เลยหรือยังไงครับ ทุกท่านสนใจไหมฮะหลุดพ้น หลุดพ้น หลุดพ้นแปลว่าอะไรฮะ อิสอะไรฮะ อิสระ อิสระแปลว่าอะไรครับน้อง อิสระแปลว่า ไม่มีสิ่งใดกวนได้ ถ้าน้องมีใจอิสระ ก็ไม่มีอะไรกวนใจน้องได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแม่เรื่องพี่เรื่องน้องเรื่องเงินนะเรื่องผู้คนเรื่องชื่อเสียงเรื่องอะไรไม่มีอะไรมากวนได้เลยอะครับเพราะเราเป็นไงครับอิสระจากมันนะ ถ้าเราฝึกอย่างนี้นะฮะ เราก็จะมีชีวิตอยู่เหนือมันนะ ไม่ใช่อยู่ใต้มันนะ เราก็เลยใช้มันนะฮะ แล้วก็ไม่ได้ให้มันใช้เรา อิสระจากมัน มีเงินครับอิสระจากเงินเราก็เป็นเหยื่อเงินไหมฮะ หาเงินแบบอิสระจากเงินไหมฮะเราก็ไม่ได้เป็นเหยื่อมันนะเราอยู่เหนือมันไหมครับกูหาเองข้าหาเองเพื่อข้าจะได้เอามาเองมาใช้นะเว้ย